เขาซีอีโอหน้านิ่งที่เกลียดภรรยาใหม่จนแทบไม่อยากมองหน้าแต่ใครจะรู้เพียงแค่เธอเริ่มทำตัวน่ารักกำแพงน้ำแข็งในใจเขาก็เริ่มพังทลายทว่าความจริงที่ถูกปิดบังกลับอันตรายเกินกว่าที่ใครคาดคิดความรักครั้งนี้จะลงเอยอย่างไรเมื่อความเกลียดชังและความหวั่นไหวกำลังปะทะกันในหัวใจเดียว ค่ำคืนนั้นห้องรับแขกกว้างใหญ่เงียบงันแสงไฟระยิบระยับจากโคมคริสตัลส่องสะท้อนผนังหรูหราเสียงนาฬิกาโบราณดังแผ่วเบาแต่กลับชัดเจนในความว่างเปล่าเขานั่งพิงพนักโซฟาหนังสีเข้ม แววตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง มือถือแฟ้มเอกสารอย่างไม่สนใจคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอสูดลมหายใจลึกหัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินร่างกายสั่นเล็กน้อยแต่รอยยิ้มกลับเผยออกมาอย่างอ่อนหวานฉันตั้งใจทำอาหารไว้ให้คุณเสียงของเธอนุ่มนวลสั่นสะท้านเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจถาดอาหารถูกวางลงบนโต๊ะไม้โอ๊กขัดเงากลิ่นหอมอ่อนๆลอยคลุ้งไปทั่วเขาเลิกคิ้วเล็กน้อยความเย็นชาบนใบหน้าหนักแน่นเหมือนเดิมแต่ดวงตาที่จับจ้องกลับหวั่นไหวเพียงเสี้ยววินาทีช้อนเงินถูกยกขึ้นสัมผัสแรกของรสชาติแทรกซึมบนปลายลิ้นความนุ่มละมุนของซุปอุ่นราวกับละลายกำแพงแข็งกระด้างที่โอบล้อมหัวใจเขาเธอมองเขาอย่างลุ้นระทึกปลายนิ้วจิกเข้าหากันแน่นแต่แววตายังคงเต็มไปด้วยประกายสดใสริมฝีปากของเขาเผยอเล็กน้อยคำพูดที่เหมือนจะเอื้อนเอ่ยถูกกลืนหายไปบรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนหัวใจเธอแทบหยุดเต้นทันใดนั้นทันใดนั้นเสียงช้อนกระทบกับขอบถ้วยเบาๆเขาวางมันลงช้าๆแววตาคมกริบเงียบงันเหมือนกำลังพิจารณาใครบางคนอย่างลึกซึ้งเธอใจเต้นแรงความเงียบของเขาเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลกดทับลงมาทุกวินาทีที่ผ่านไปช่างยาวนานเหมือนชั่วนิรันดร์เขาหันมามองตรงๆแสงไฟเหนือศีรษะส่องกระทบใบหน้าคมเข้มรอยเงาบนสันกรามยิ่งทำให้เขาดูเย็นชาเหมือนรูปสลักหินอ่อนทำไมถึงพยายามขนาดนี้เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นในที่สุดน้ำเสียงราบเรียบแต่ลึกจนสถานไปทั้งห้องเธอกระพริบตาริมฝีปากสั่นเล็กน้อยแต่ก็ฝืนยิ้มออกมาอีกครั้งเพราะฉันอยากให้คุณมองเห็นฉันบ้างคำพูดนั้นเบาราวกับจะหลุดหายไปในอากาศแต่กลับชัดเจนจนหัวใจเขากระตุกกูบเขานิ่ง นิ่งจนน่ากลัวเหมือนกำลังต่อสู้กับความรู้สึกที่ไม่อาจยอมรับได้สายลมจากหน้าต่างที่เปิดแง้มพัดผ้าม่านปลิวไหวกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกลิลลี่ที่เธอจัดใส่แจกันเมื่อบ่ายคลุ้งอยู่รอบตัวบรรยากาศอบอุ่นตัดกับความเย็นชาในแววตาของเขาเธอก้าวเข้ามาใกล้เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องสะท้อนหัวใจเต้นทีเหมือนกำลังจะระเบิดออกมาเขาขยับตัวลุกขึ้นเต็มความสูงร่างสูงสง่าแผ่รังสีอำนาจที่ทำให้เธอแทบหายใจไม่ออกเธอเงยหน้ามองความต่างของระดับสายตาทำให้เธอเหมือนถูกบดขยี้แต่ในขณะเดียวกันกลับรู้สึกถึงความปลอดภัยอย่างประหลาดเขายื่นมือออกมา สัมผัสปลายนิ้วลงบนแก้มเธอเพียงชั่ววินาที แล้วก็ชักกลับรวดเร็วเหมือนโดนไฟลวกอย่าคิดว่าเรื่องเล็กๆแบบนี้จะทำให้ฉันเปลี่ยนใจได้น้ำเสียงยังเย็นชาแต่สั่นไหวเล็กน้อยเธอสังเกตเห็นและหัวใจเธอสว่างวาบฉันไม่หวังให้คุณเปลี่ยนใจในทันทีเธอตอบอย่างนุ่มนวล ฉันแค่หวังให้คุณเปิดใจสักนิดเดียวก็พอเขาหลบสายตาก้าวถอยไปนั่งลงที่โซฟาอีกครั้งท่าทางเหมือนคนที่กำลังสับสนกับความรู้สึกตัวเองไฟในห้องสลัวลงเล็กน้อยเมื่อดวงไฟเล็กๆข้างผนังติดขึ้นแทนเงามืดทอดตัวตามมุมห้องแต่ความเงียบระหว่างทั้งคู่กลับดังยิ่งกว่าคำพูดใดๆเธอนั่งลงตรงข้ามมือเรียวประสานกันบนตักสายตายังคงจับจ้องเขาไม่วางเขาเปิดปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นขัดจังหวะหน้าจอสว่างวาบขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกดดันเขามองชื่อบนหน้าจอใบหน้าเคร่งขรึมทันทีกดรับสายด้วยสีหน้าแข็งกร้าวว่าไงน้ำเสียงกลับมาเย็นเยือกเหมือนก่อนหน้าแต่แววตาที่เหลือบมองเธอระหว่างสนทนากลับซ่อนความลังเลเธอได้ยินเพียงคำพูดขาดหายเป็นท่อนสั้นๆไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้อีกฉันจัดการเองได้อย่าให้ใครรู้เขาวางสายอย่างแรงบรรยากาศหนักอึ้งกลับมาอีกครั้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเงาลึกที่อ่านไม่ออกเธอกำมือแน่นความสงสัยปะทุขึ้นในใจแต่เลือกที่จะไม่ถามในตอนนั้นแทนที่จะถอยเธอกลับยิ้มบางๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะอยู่ตรงนี้คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจเขาเขาเงยหน้าขึ้นมองเธอนิ่งริมฝีปากเม้มแน่นราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจเธอไม่เข้าใจหรอกว่าฉันเป็นใครเขาพูดเสียงต่ำโลกของฉันมันไม่เหมาะกับเธอเธอส่ายหน้าเบาๆแสงจากโคมไฟสะท้อนประกายในดวงตาเธอฉันไม่กลัวความเงียบปกคลุมอีกครั้งแต่ครั้งนี้ต่างออกไป เงียบแต่เต็มไปด้วยความร้อนแรงที่มองไม่เห็นเขาลุกขึ้นอีกครั้งก้าวเข้ามาใกล้จนระยะห่างแทบไม่เหลือลมหายใจอุ่นร้อนของเขาแตะผิวแก้มเธอเธอใจสั่นเปลือกตาปิดลงชั่วครู่โดยไม่รู้ตัวสัมผัสของเขาใกล้จนรับรู้ได้ถึงแรงเต้นของหัวใจที่ไม่อาจปิดบังแต่แล้วเขาหยุดสายตาคมกริบจ้องเธออย่างค้นหาก่อนจะหันหลังเดินจากไปอย่างเงียบงันเสียงฝีเท้าดังก้องไปตามโถงกว้างทิ้งเธอให้นั่งนิ่งราวกับถูกดูดกลืนเข้าสู่ความว่างเปล่าแต่ภายในใจเธอไม่ใช่ความสิ้นหวังกลับเป็นประกายเล็กๆของความหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้นเพราะในแววตาของเขาเมื่อครู่เธอเห็นบางสิ่งที่เขาพยายามปิดบังความรู้สึกที่แตกต่างจากความเกลียดชังที่เคยมีและมันกำลังเติบโต แม้ว่าเขาจะไม่ยอมรับก็ตาม กลางดึกคืนนั้น เขายืนอยู่ที่ระเบียงชั้นบนสุดของคฤหาสน์ ลมกลางคืนพัดแรงจนผ้าม่านปลิวสะบัด เขามองออกไปยังท้องฟ้าที่มีดวงดาวประปราย แววตาซ่อนความคิดมากมายที่ไม่อาจบอกใครได้ มือกำแน่นบนราวระเบียง ภาพใบหน้ายิ้มหวานของเธอยังวงเวียนในหัวไม่หยุด เสียงนุ่มนวลของเธอยังคงชัดเจนในความทรงจำ เขาสบถเบาๆราวกับกำลังตำหนิตัวเอง ทำไมถึงหวั่นไหวง่ายแบบนี้ แต่หัวใจกลับไม่ฟัง ทุกครั้งที่พยายามผลักเธอออกไป กลับยิ่งดึงเธอเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม ในเช้าวันถัดมา แสงอาทิตย์ลอดผ่านกระจกบานใหญ่ กลิ่นหอมของกาแฟสดลอยมาตามทางเดิน เธอยืนอยู่ในห้องครัว ผมยาวถูกรวบขึ้นอย่างง่ายๆ ใบหน้าสดใสส่องประกายท่ามกลางแสงเช้า เขาหยุดยืนที่ประตู สายตาจับจ้องโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงกว่าที่คิด เธอหันมา รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นทันทีที่เห็นเขา ตื่นแล้วเหรอคะฉันทำอาหารเช้าไว้ให้ เสียงของเธอเหมือนละอองแสงที่ส่องทะลุความมืดในใจเขา เขาพยายามคงสีหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตากลับเผยความอ่อนโยนออกมาเพียงเสี้ยววินาที เขาเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมอุ่นจากขนมปังและไข่ทอดลอยแตะจมูก บรรยากาศเรียบง่ายแต่กลับทำให้หัวใจเขาสั่นไหวมากกว่าการประชุมใหญ่ใดๆที่เคยเจอ เธอวางจานลงตรงหน้า ลองชิมดูนะคะ เขาหยิบส้อมขึ้นมา รสชาติธรรมดาแต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ หัวใจเขาเหมือนกำลังถูกกัดกร่อนทีละน้อย ด้วยความอ่อนโยนที่เธอมอบให้ เขาเงยหน้าขึ้น เจอรอยยิ้มสดใสที่รอคอยคำตอบ และในวินาทีนั้นเอง เขาเงยหน้าขึ้น เจอรอยยิ้มสดใสที่รอคอยคำตอบ และในวินาทีนั้นเอง บางสิ่งบางอย่างในหัวใจที่แข็งกระด้างมานานเริ่มสั่นไหว ใช้ได้ เขาพูดเพียงสั้นๆ เสียงยังคงเย็นเรียบแต่ในดวงตากลับซ่อนประกายบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม เธอกระพริบตา รอยยิ้มกว้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังได้รางวัลอันล้ำค่า บรรยากาศในห้องครัวที่เงียบสงัดกลับอุ่นขึ้น แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างกระจก สะท้อนเงาของทั้งสองคนลงบนพื้นหินอ่อน เขาหยิบถ้วยกาแฟขึ้นจิบ ความขมเข้มแผ่วเบาลงเมื่อมีรสชาติของอาหารที่เธอทำ หรืออาจเป็นเพราะภาพรอยยิ้มของเธอที่ยังติดอยู่ในสายตา เธอนั่งตรงข้าม มองเขาอย่างเงียบๆ สายตาเต็มไปด้วยความหวังที่ไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อย เงียบไปครู่หนึ่ง เขาวางถ้วยกาแฟลง เสียงกระทบกับโต๊ะทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย อย่าคิดว่าฉันจะใจอ่อนเพราะเรื่องพวกนี้ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาเหมือนเดิม แต่แววตาที่เบือนหนีไปเล็กน้อยกลับหักล้างคำพูดนั้นจนหมด เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะสดใสจนทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกค่ะ ฉันแค่ดีใจที่คุณยอมกินอาหารฝีมือฉัน เขาหันมามอง ริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนจะพูดอะไรต่อ แต่กลับนิ่งเงียบลงไปอีกครั้ง เธอลุกขึ้นเก็บจาน มือเรียวขยับอย่างคล่องแคล่ว กลิ่นหอมอ่อนๆจากสบู่ที่เธอใช้ลอยอวนอยู่รอบตัว เขามองตามโดยไม่รู้ตัว สายตาที่ควรจะเย็นชากลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่พยายามปิดบัง บ่ายวันนั้น ห้องทำงานของเขาเต็มไปด้วยเอกสารกองสูง หน้าต่างบานใหญ่เปิดรับแสงแดดแต่บรรยากาศกลับเคร่งเครียด เสียงเคาะประตูดังขึ้น เธอถือถาดชามผลไม้เข้ามา ใบหน้ายิ้มละไมเหมือนแสงแดดยามเช้า คุณคงยังไม่ได้พักเลยใช่ไหมคะ เธอวางถาดลงบนโต๊ะข้างๆเอกสาร กินผลไม้สักหน่อยจะได้สดชื่นขึ้น เขาเงยหน้าขึ้น สายตาคมกริบมองเธอราวกับกำลังจะปฏิเสธ แต่พอเห็นแววตาใสซื่อที่ยืนรอคำตอบอยู่ตรงหน้า คำพูดที่ตั้งใจจะพูดกลับหายไปในลำคอ เธอยื่นส้อมให้ ฉันปอกส้มไว้ให้ด้วยลองชิมดูนะคะ เขารับมาอย่างเสียไม่ได้ แต่เมื่อรสหวานฉ่ำของส้มแตะลิ้น หัวใจที่หนักอึ้งกลับเบาลงอย่างประหลาด เขานิ่งเงียบ ไม่พูดอะไร แต่เธอกลับมองเห็นชัดเจนว่าในดวงตาของเขาไม่ได้มีเพียงความเย็นชาเหมือนเดิมอีกต่อไป ค่ำคืนนั้น ห้องโถงกว้างใหญ่สว่างไสวด้วยแสงไฟระยิบระยับ เธอเดินลงบันไดอย่างสง่างามในชุดเดรสสีขาวเรียบง่าย ผมสลวยถูกรวบขึ้นอย่างประณีต เขายืนรออยู่ด้านล่าง สวมชุดสูทสีดำที่เข้ากับบุคลิกแข็งกร้าว ดวงตาคมกริบจับจ้องมาที่เธอ หัวใจเธอเต้นแรง ทุกย่างก้าวที่ก้าวลงเหมือนกำลังเดินเข้าสู่โลกของเขา โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจและความลับที่เธอไม่เคยเข้าใจทั้งหมด เมื่อมาถึงตรงหน้า เขายื่นแขนออกมา เธอลังเลเพียงครู่ก่อนจะวางมือลงบนแขนนั้น สัมผัสแข็งแรงแต่นุ่มนวล ส่งความรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด เธอเงยหน้ามองเขา แต่เขากลับเบือนสายตาหนีไปเล็กน้อย ทั้งคู่เดินเคียงกันเข้าสู่ห้องจัดเลี้ยงหรูหรา เสียงดนตรีคลอเบาๆ ผู้คนหันมามองด้วยสายตาชื่นชมและซุบซิบ เขาก้าวอย่างมั่นคง เธอก้าวตามอย่างระมัดระวัง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสุขเล็กๆที่เขายอมพาเธอมาด้วย งานเลี้ยงดำเนินไปท่ามกลางบรรยากาศหรูหรา ผู้คนมากมายเข้ามาทักทาย แต่สายตาของเธอกลับจับจ้องเพียงเขาเพียงคนเดียว เขาพูดคุยกับนักธุรกิจรายใหญ่ด้วยท่าทีเย็นชา ใบหน้าเรียบเฉยไร้รอยยิ้ม แต่เมื่อหันมาสบตากับเธอเพียงเสี้ยววินาที แววตากลับอ่อนโยนจนหัวใจเธอแทบละลาย เธอยกแก้วน้ำผลไม้ขึ้นจิบ มือสั่นเล็กน้อยด้วยความตื่นเต้น แต่พยายามซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ ทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง ภรรยาใหม่งั้นหรือน่าสนใจจริงๆ เธอหันไป ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งในชุดสูทหรูเดินเข้ามา สายตาคมกริบจับจ้องเธอด้วยรอยยิ้มลึกลับ เขาซีอีโอหน้านิ่ง ขมวดคิ้วทันที แววตาแข็งกร้าวขึ้นเหมือนกำลังปกป้องบางสิ่ง อย่ายุ่งกับเธอ น้ำเสียงทุ้มต่ำเด็ดขาด บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือกลงทันที เธอหันไปมองเขา หัวใจเต้นแรงด้วยความตกใจและอบอุ่น เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเธอคือสิ่งสำคัญ ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆ ฉันแค่ทักทายไม่ได้จะทำอะไรมากไปกว่านั้น แต่สายตาที่มองเธอกลับเต็มไปด้วยความหมายซ่อนเร้น เขาก้าวเข้ามาใกล้ ยืนบังเธอไว้เต็มตัว ไหล่กว้างปกป้องจนเธอรู้สึกปลอดภัย บรรยากาศกดดันจนรอบข้างเงียบลง เสียงดนตรีที่บรรเลงอยู่ยังคงดำเนินไป แต่หัวใจของเธอเต้นแรงจนกลบเสียงทุกอย่าง ในวินาทีนั้นเอง เธอเข้าใจว่า แม้เขาจะปากแข็งและเย็นชาเพียงใด แต่ลึกๆแล้วเขากำลังเริ่มยอมรับการมีอยู่ของเธอ ค่ำคืนนั้นหลังงานเลี้ยงจบ รถหรูแล่นฝ่าความมืดกลับสู่คฤหาสน์ เธอนั่งเงียบๆข้างเขา แต่หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ใบหน้าเคร่งขรึม แต่มือที่วางบนเบาะกลับขยับเล็กน้อย เหมือนอยากจะคว้ามือเธอแต่ก็ลังเล เธอหันไปมอง สายตาสบกันเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่เขาจะเบือนหนีไปอีกครั้ง แต่เพียงแค่นั้น ก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบล้นออกมา เมื่อกลับถึงคฤหาสน์ เขาก้าวลงจากรถก่อน แต่กลับหยุดหันมารอเธอ สายตาคมกริบที่มักจะเย็นชาวันนี้กลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คืนนี้พักผ่อนเถอะ เสียงของเขาแผ่วลงกว่าทุกครั้ง น้ำเสียงที่ไม่ได้มีบ่อยนัก เธอชะงัก หัวใจพองโตขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ เพียงประโยคสั้นๆแต่กลับอบอุ่นยิ่งกว่าคำหวานใดๆ เขาหันหลังเดินเข้าไป ทิ้งให้เธอยืนนิ่งอยู่กลางลานกว้าง ท้องฟ้ายามค่ำเต็มไปด้วยดวงดาว และหัวใจของเธอเต็มไปด้วยแสงสว่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ ในห้องทำงานชั้นบนสุด เขานั่งอยู่คนเดียว ใบหน้าเคร่งเครียด สายตาเต็มไปด้วยเงามืด บนโต๊ะมีแฟ้มเอกสารเล่มหนึ่งถูกเปิดค้างไว้ ภายในเป็นรูปถ่ายของเธอ และข้อมูลลับที่เขาไม่เคยเปิดเผยให้เธอรู้ ทำไมเธอถึงเข้ามาอยู่ในชีวิตฉันกันแน่ เขาพึมพำเบาๆ หัวใจสับสนระหว่างความจริงกับความรู้สึกที่กำลังเติบโตขึ้น เรื่องราวระหว่างเขาและเธอเพิ่งจะเริ่มต้น ความอบอุ่นกำลังค่อยๆละลายความเย็นชา แต่เงามืดของความลับที่ซ่อนอยู่ อาจกลายเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดในความสัมพันธ์นี้ ไฟในห้องทำงานยังคงสว่างจ้า เสียงนาฬิกาบนผนังเดินไปอย่างเชื่องช้า เขานั่งพิงเก้าอี้หนังสีดำแสงไฟส่องเงาลึกบนใบหน้า แฟ้มเอกสารเปิดค้างอยู่ตรงหน้า รูปถ่ายของเธอในหลายสถานที่ปรากฏเรียงราย บางรูปย้อนกลับไปนานก่อนที่เธอจะเข้ามาในชีวิตเขา เขาจ้องอยู่นาน หัวใจสั่นเล็กน้อยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความสงสัยกัดกินจิตใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความรู้สึกไม่อยากให้เธอเจ็บปวดหากความจริงนี้ถูกเปิดเผย มือแกร่งกำเอกสารแน่น เสียงขยับของกระดาษดังแผ่วเบาในความเงียบ ในแววตาคมกริบฉายชัดถึงการต่อสู้ภายใน เธอเป็นใครกันแน่ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยออกมา คำถามที่ไม่มีคำตอบในตอนนี้ ในขณะเดียวกัน ห้องนอนกว้างชั้นล่างเต็มไปด้วยความสงบ เธอนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองออกไปยังสวนที่มีแสงไฟส่องระยิบ ดวงตาเต็มไปด้วยประกายฝันและความกังวลที่ซ่อนลึก เธอยกมือแตะแก้มตัวเอง สัมผัสอุ่นจากปลายนิ้วของเขาในค่ำคืนก่อนหน้ายังคงชัดเจน หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่นึกถึง บางทีเขาอาจไม่ได้เกลียดฉันจริงๆ เธอพึมพำเบาๆ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้น แต่ในความลึกของใจเธอ ก็รู้ว่ามีบางสิ่งที่ยังคงเป็นกำแพงสูงใหญ่กั้นกลางระหว่างพวกเขา รุ่งเช้า แสงอาทิตย์ลอดผ่านผ้าม่านสีอ่อน เสียงนกร้องขับกล่อมอยู่ข้างนอก เขาเดินลงมาที่ห้องอาหาร ร่างสูงสง่าในชุดสูทสีเข้ม ใบหน้าเรียบเฉยแต่แววตาเคร่งขรึมกว่าทุกเช้า บนโต๊ะอาหารเช้าถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อย เธอกำลังยืนยิ้มรอเขานั่งลง ฉันทำแพนเค้กไว้ให้ข้าหวังว่าคุณจะชอบ เสียงใสนุ่มทำให้บรรยากาศเช้าอ่อนลงทันที เขานั่งลงโดยไม่พูดอะไร แต่เมื่อเธอวางจานตรงหน้า กลิ่นหอมของเนยละมุนก็ทำให้หัวใจเขาหวั่นไหวอีกครั้ง เขาใช้ส้อมตัดชิ้นเล็กๆ รสหวานอ่อนๆผสมความอบอุ่นจากน้ำผึ้ง เหมือนกำลังชะล้างความหนักอึ้งในใจ เขาเหลือบตามองเธอ เธอกำลังมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวัง ริมฝีปากเผยยิ้มบางๆราวกับรอคำตอบ ใช้ได้ เขาพูดเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงแผ่วลงจนแทบจะเป็นคำชมที่หลุดจากใจ เธอยิ้มกว้างทันที หัวใจเธอเหมือนเต้นแรงจนแทบทะลุอก หลังอาหารเช้า เขาขับรถไปทำงาน แต่สมาธิกลับไม่อยู่กับถนนตรงหน้า ใบหน้าและรอยยิ้มของเธอวงเวียนไม่หยุด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เขากดรับโดยไม่ละสายตาจากถนน นายยังจะปล่อยเธอไว้ข้างกายอีกหรือ เสียงจากปลายสายทุ้มต่ำเต็มไปด้วยแรงกดดัน อย่าลืมว่าเธอไม่ได้เข้ามาในชีวิตนายด้วยความบังเอิญ มือเขากำพวงมาลัยแน่น ดวงตาเข้มขึ้นทันที แต่ความรู้สึกภายในกลับสับสนอย่างหนัก ฉันจะจัดการเอง เขาตอบเสียงเย็น ก่อนจะตัดสายทิ้งอย่างเด็ดขาด หัวใจเขากำลังต่อสู้ ระหว่างหน้าที่และความรู้สึกที่กำลังเติบโต ความจริงและความหวังที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ง่ายๆค่ำวันนั้นฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสายเสียงฝนกระทบหน้าต่างดังชัดเจนไปทั่วคฤหาสน์เธอนั่งอยู่บนโซฟามือถือหนังสือแต่สายตาไม่ได้อ่านจริงหัวใจเต็มไปด้วยความคิดถึงเขาที่ออกไปข้างนอกนานกว่าปกติเมื่อเสียงประตูเปิดออกเธอเงยหน้าขึ้นทันทีเขาเดินเข้ามาในห้องเสื้อสูทเปียกชื้นบางส่วนจากสายฝนร่างสูงสง่ากับบรรยากาศฝนตกทำให้ภาพตรงหน้าช่างน่ามองจนหัวใจเธอสั่นคุณเปียกหมดเลยเธอลุกขึ้นรีบหยิบผ้าขนหนูมาให้มือเล็กๆสั่นเล็กน้อยแต่ก็เอื้อมไปซับผมเปียกของเขาอย่างระมัดระวังเขานิ่งสายตาคมกริบจ้องเธออย่างไม่กระพริบความใกล้ชิดนี้ทำให้ลมหายใจร้อนแรงผสมกับกลิ่นฝนปะทะกันจนบรรยากาศตึงเครียดเธอเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัวดวงตาทั้งคู่สบกันอย่างตรงไปตรงมาเสียงหัวใจดังชัดเจนกว่าฝนที่ตกข้างนอกเขายกมือขึ้นปลายนิ้วแตะแก้มเธอเบาๆสัมผัสนั้นอุ่นจนเธอแทบละลายริมฝีปากเขาเผยอเล็กน้อยเหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง หรืออาจมากกว่านั้นบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่ไม่อาจต่อต้านแต่ในวินาทีนั้นเองเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นจากกระเป๋าเสื้อของเขาเขาชะงักทันทีถอนมือกลับอย่างรวดเร็วเหมือนกำแพงหนาขึ้นอีกครั้งเขากดรับสายใบหน้าเคร่งขรึมฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าโทรมาเวลานี้น้ำเสียงเย็นเยือกจนเธอสะดุ้งเธอถอยออกเล็กน้อยหัวใจที่กำลังจะเต้นแรงด้วยความหวังกลับเต็มไปด้วยคำถามหลังจากวางสายเขาเดินผ่านเธอไปโดยไม่พูดอะไรร่างสูงหายเข้าไปในห้องทำงานปล่อยให้เธอยืนอยู่กลางห้องเพียงลำพังเธอกำผ้าขนหนูแน่นสายตาสั่นไหวหัวใจเต็มไปด้วยความสับสนเขากำลังปิดบังอะไรจากฉันกันแน่เธอคิดในใจความอบอุ่นที่เพิ่งได้รับเมื่อครู่กำลังถูกแทนที่ด้วยความสงสัยที่เจ็บปวดคืนนั้นเขาเปิดแฟ้มลับขึ้นอีกครั้งรูปถ่ายของเธอถูกวางเรียงอยู่ตรงหน้าเอกสารที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่เขาไม่อยากเชื่อถ้าเธอเป็นอย่างที่ข้อมูลบอกจริงเสียงทุ้มต่ำพึมพำทำไมฉันถึงหยุดคิดถึงเธอไม่ได้มือแกร่งทุบโต๊ะเบาๆด้วยความหงุดหงิดสายตาคมกริบสั่นไหวอย่างที่เขาไม่อยากยอมรับเพราะหัวใจของเขากำลังแพ้ให้กับผู้หญิงที่เขาไม่แน่ใจว่าเป็นใครกันแน่ด้านนอกหน้าต่างเธอยืนมองเงาเขาที่ส่องออกมาจากแสงไฟห้องทำงานชั้นบนหัวใจสั่นน้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัวบางทีเขาอาจไม่เคยเชื่อใจฉันเลยเธอคิดในใจแต่ถึงอย่างนั้นรอยยิ้มเล็กๆก็ยังปรากฏขึ้นเพราะเธอรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเธอก็จะไม่ถอยหนีและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้าระหว่างความลับและความรู้สึกระหว่างหน้าที่ที่กดดันกับความรักที่กำลังพลีบานคืนที่ฝนยังคงตกกำลังพาให้หัวใจสองดวงเดินเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีวันย้อนกลับสายฝนที่ตกกระหน่ำเมื่อคืนค่อยๆจางหายไป ท้องฟ้าเช้าวันใหม่เริ่มเผยแสงอ่อนๆที่อบอุ่น หยดน้ำค้างเกาะตามใบไม้ระยิบระยับราวกับเพชร เขาก้าวลงบันไดคฤหาสน์ดวงตาแดงช้ำจากการตาหาตลอดทั้งคืน หัวใจเหมือนถูกบีบรัดเพราะไม่อาจหาตัวเธอเจอ ทันใดนั้นเสียงเบาๆดังขึ้นจากด้านสวน คุณ เขาหันขวับไป เธอยืนอยู่ตรงศาลากลางสวนเสื้อคลุมเปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน ใบหน้าซีดเซียวแต่แววตายังอ่อนโยนเช่นเดิม เขารีบวิ่งเข้าไปหาดึงร่างเล็กเข้าสู่อ้อมกอดแน่น เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนเธอได้ยินชัด อย่าหายไปอีก เธอรู้ไหมฉันเกือบเสียสติเมื่อคืน เสียงทุ้มสั่นเครือแตกต่างจากความเย็นชาที่เคยมี เธอยกมือขึ้นแตะอกเขาเบาๆ ฉันกลัว กลัวว่าคุณจะไม่ต้องการฉันเมื่อความจริงถูกเปิดเผย เขากุมมือเธอแน่นดวงตาคมเต็มไปด้วยความมั่นคง ต่อให้เธอมีอดีตแบบไหนต่อให้โลกทั้งโลกต่อต้านเธอ ฉันก็จะยืนข้างเธอเสมอ น้ำตาเธอไหลรินแต่ครั้งนี้เป็นเพราะความอบอุ่นที่เอ่อล้น เธอซบหน้าลงกับอกเขารู้สึกถึงความปลอดภัยที่โอบกอดไว้ หลายวันต่อมา ทุกปมความลับที่เคยถ่วงหัวใจค่อยๆคลี่คลาย ศัตรูที่เคยจับตามองถูกผลักออกไปจากชีวิต และเธอผู้หญิงที่เขาเคยเกลียดกลับกลายเป็นแสงสว่างในโลกที่แสนมืดมนของเขา ในห้องอาหารเช้าวันใหม่ เธอวางจานอาหารเช้าอย่างเรียบง่ายเหมือนเคย กลิ่นหอมอ่อนๆของกาแฟยอบอล เขานั่งลงตรงข้ามยิ้มบางๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้อย่าไปไหนไกลนักอยู่กับฉันทั้งวัน เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาสว่างวาบ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ก่อนจะตอบเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความสุข ค่ะ ค่ำวันนั้น ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวพร่างพราว ทั้งคู่ยืนเคียงกันบนระเบียงคฤหาสน์ เขาสอดมือเข้าไปกุมมือเธอ ดวงตาคมทอดมองใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเขาเคยปฏิเสธ แต่บัดนี้กลับเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจขาดได้ เธอรู้ไหม วันที่เธอยิ้มครั้งแรกต่อหน้าฉัน นั่นเป็นวันที่กำแพงรอบหัวใจฉันเริ่มพังลง เธอหัวเราะเบาๆ ใบหน้าร้อนเผาเพราะคำพูดตรงไปตรงมาที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากเขา แล้วตอนนี้กำแพงนั้นหายไปหมดหรือยังคะ เขาดึงเธอเข้ามาแนบอก ริมฝีปากแนบลงบนหน้าผากเธอเบาๆ มันไม่เหลือแม้เศษเสี้ยวแล้ว แสงดาวยังคงเปล่งประกาย แต่สำหรับพวกเขาไม่ว่าจะมีเงามืดใดๆอีก ต่างรู้ดีว่า ความรักครั้งนี้จะคงอยู่ตลอดไป